เพิ่งรู้ตัวกระแตอาร์สยามฉุกคิดหลังถูกทักดูหยิ่งไม่มีรูปยิ้มจนต้องชี้แจง สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เพราะความสวยและความมั่นใจในมุมหน้านิ่งๆของเธอเลยไม่ทันคิดสำหรับนักร้องสายแดนซ์อย่างกระแตอาร์สยามจนต้องถูกชาวเน็ตคอมเมนต์ทักว่าดูหยิ่งแบบมั่นหน้าทั้งที่ปกติตัวจริงเป็นสาวอารมณ์ดียิ้มง่ายแต่ในโซเชียลกลับน้อยมากที่จะเห็นรูปยิ้มให้แฟนๆได้เห็นกันเลยทีเดียวและล่าสุดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 นั่นเอง กระแตก็ถือโอกาสฉีกภาพยิ้มแบบกว้างๆพร้อมแคปชั่นชี้แจงว่าเนื่องจากไปเห็นคอมเมนต์ติชมมาเลยฉุกคิดตามว่าเขาบอกว่าแต่ดูหยิ่งๆแบบมั่นหน้าเพราะไม่เห็นมีรูปยิ้มๆเลยถ่ายรูปมีแต่หน้ามุมเดิมๆตลอดและนี่ก็เลยไปเลื่อนดู IG แล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่าเราแทบไม่มีรูปยิ้มแบบมุมกว้างๆเลยจริงๆคือหันหน้ามุมเดิมตลอดเพราะมัวแต่คิดว่าก็ฉันสวยมุมเดียวเลยมั่นใจอยู่หน้าเดียวปลดล็อกมากๆอ่ะจริงๆปกติเป็นคนยิ้มและหัวเราะตลอดเลยนะคะแต่พอเวลาไปถ่ายงานอ้าวรูปยิ้มยิ้มฉันคือน้อยมากจริงๆต้องขอขอบคุณน้องสไปซ์มากๆนะคะกับรูปเซตนี้น้องบอกว่าพี่แต่ขอ feel แบบหัวเราะดูสดใสสดใสหน่อยยิ้มเยอะๆแบบว่าฉัน happy มากเวอร์อ้าวยิ้มให้กันเยอะๆนะคะงานนี้แฟนคลับของสาวกระแตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ทั้งงงมากกับคนที่ว่าตั้งแต่วันแรกที่เจอพี่แต่พี่แต่เป็นคนที่สดใสมากน่ารักสดใสเลยค่ะยิ้มแบบนี้บ่อยๆนะคะน่ารักค่ะสวยเก่งหุ่นดีชอบมองคุณแต่ร้องเล่นเต้นเสมองงมากกับคนที่ว่าตั้งแต่วันแรกที่เจอพี่แต่ ก็ออกมา confirm เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าสาวสวยอย่างกระแตอาร์สยามไม่ใช่เป็นคนที่หยิ่งนะครับผมแต่เพียงว่าเธอคิดว่าเธอถ่ายรูปแค่มุมนั้นคือมุมที่สวยที่สุดของเธอแล้วเอาเป็นว่าเธอเป็นคนที่อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักกับทุกๆคนนะครับ